The Sneak วันนี้นะฮะเราอยู่กันที่โครงการ MANTANA Bangna km 15 นะฮะซึ่งเป็นโครงการบ้านเดี่ยว
ครับ
สอง ชั้นนะครับที่ไฮไลท์ของเขาคือสไตล์ของตัวบ้าน
อืม ใช่
ทำออกมาเป็นสไตล์ modern minimal นะฮะ
อ่า
โทนอาคารของตัวบ้านเป็นสีขาวเกือบทั้งหมดเลยแต่ว่าจะตัดกับสีเขียวของต้นไม้ที่อยู่ด้านในแล้วก็รอบๆตัวบ้านทำให้ดูโดดเด่นขึ้นมานั่นเองครับ
ครับ อ่า พี่ป้านเรามาที่นี่กันเป็นครั้งที่สองแล้วนะคือสาเหตุที่เรามาซ้ำกันเนี่ยนะครับทุกคน
ใช่ครับ
เพราะว่า
อืม
Land and House เนี่ยเขามีการขายบ้านรูปแบบใหม่ในโครงการนี้ที่เรียกว่าบ้านตัวอย่างสร้างใหม่พร้อมขาย
ครับผม
บอกเลยว่าเหมาะกับคนที่อยากได้บ้านที่มาพร้อมกับเฟอร์นิเจอร์แบบตกแต่งพร้อมเข้าอยู่แล้ว ไม่ต้องเสียเวลาหรือปวดหัวกับการจ้างช่างมาแต่งบ้านอีกต่อไปนะครับจะเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราไป
อ่า ครับ
sneak พร้อมๆกันครับ
ไปครับ
ไป
ทำเลโครงการนะครับตั้งอยู่อิงกับถนนใหญ่อย่างบางนาตราดบริเวณกิโลเมตรที่ สิบห้า ฝั่งขามุ่งหน้าเข้าเมืองครับจุดสังเกตก็คืออยู่ฝั่งตรงข้ามกับสนามบินสุวรรณภูมิเลยเราสามารถใช้ทางด่วนบูรพาวิถีเพื่อเดินทางเข้าเมืองได้ง่ายและยังอยู่ไม่ไกลกับวงแหวนรอบนอกกาญจนาภิเษกด้วยซึ่งเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกไปเชื่อมต่อรอบนอกเมืองโซนอื่นๆได้ด้วยครับ
ส่วนความอุดมสมบูรณ์บนถนนบางนาตราดนะครับที่ใกล้ๆกับโครงการเนี่ยจะมีทั้ง Market Village at U Park Central Village หรือขยับออกไปหน่อยก็จะเจอกับห้างใหญ่ในย่านนี้อย่างเมกาบางนานั่นเอง และในโซนนี้นะครับจะมีตัวเลือกของโรงเรียนนานาชาติอีกหลายแห่งเลยครับ
อย่างแรกนะครับขอพูดถึงแบรนด์มัณฑนาของ Land and House กันสักนิดนึงก่อนนะครับซึ่งแบรนด์เนี่ยเป็นแบรนด์ที่อยู่ในท้องตลาดมามากกว่า สิบ ปีแล้วนะฮะ
อืม
หลายๆคนที่เคยผ่านหูผ่านตาแบรนด์นี้กันมาบ้างเนี่ยอาจจะคุ้นชินดีไซน์บ้านแบบเก่าของเขาหรือว่าแบบเดิมก็คือสไตล์ Modern Contemporary
ครับ
Modern Tropical นะฮะ
อืม
แต่ในวันนี้นะครับทาง Land and House เนี่ยมีการ redesign บ้านแบรนด์นี้ใหม่นะฮะเป็นสไตล์
อืม
Modern Minimal นะฮะ
ครับ
ซึ่งอยู่ด้านหลังพวกเรานี่เองนะครับเพราะว่าจุดเด่นหลักๆของดีไซน์ใหม่เนี่ยหลักๆมีอยู่สองเรื่อง
ใช่ อืม
เรื่องแรกคือเป็น character บ้านหน้ากว้างนะครับอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องโทนสีของอาคารเก้ง
ครับ อืม ขาวเลย
หลักๆอ่ะเป็นสีขาวเกือบทั้งหมดเลย
อืม อืม
จะมีสีที่มาตัดก็คือสีเขียวของต้นไม้
ต้นไม้ เออ
จะมีทั้งพื้นที่สีเขียวต้นไม้ที่อยู่ตรงบริเวณระเบียงชั้นสอง
ครับ
กับพื้นที่สวนรอบๆบ้านเพราะว่าสวนรอบๆบ้านมาตรฐานเนี่ยจริงๆพร้อมใช้งานระดับหนึ่งแล้วนะ
ใช่
มีทั้งลานสนามหญ้าไม้พุ่มเตี้ยไม้ดอก
ไม้ยืนต้น
ไม้ยืนต้นไซส์กลางไซส์ใหญ่นะครับก็เรียกว่าสามารถใช้งานได้เลยนะครับและที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งเก้งก็คือดีไซน์ของ
ครับ อืม ครับ
facade ด้านหน้าบ้าน
อืม
คือบ้านทุกๆแบบเนี่ยเขาจะมีการดีไซน์ facade หรือว่าหน้ากากเนี่ยให้แตกต่างกันออกไปด้วย
อืม อ๋อ
อ่ามีทั้งรูปแบบช่องลมไซส์เล็กอ่ามีช่องลมไซส์ใหญ่
ครับ อืม
หรือเป็นแนวระแนงแนวตั้งนะครับที่พรางสายตานะฮะนอกจากได้เรื่องของความสวยงามแล้วเนี่ยยังสามารถสร้าง
อ่า ครับ อืม
privacy ในการอยู่อาศัยให้กับเจ้าของบ้านได้ด้วยครับ
อ่า แล้วก็ไม่ใช่แค่หน้าตาภายนอกอย่างเดียวนะ คือบ้านซีรีส์นี้เนี่ยเขามีการปรับเปลี่ยนฟังก์ชันภายในบ้านอ่ะให้สอดคล้องไปกับวิถีชีวิต ยุคใหม่ๆด้วยนะครับเดี๋ยวยกตัวอย่างสั้นๆแล้วกันอย่างเช่นตรงส่วนนั่งเล่นปกติเรามักจะคุ้นเคยกับบ้านที่มีส่วนนั่งเล่นอยู่หน้าบ้าน
อ่า อ่าหน้าบ้าน
ซีรีส์นี้เขาถูกวางอยู่ฝั่งด้านหลังบ้านให้ได้มุมมองของสวนหลังบ้านของเราเองก็ได้ความเป็นส่วนตัวมากขึ้น
อ่าใช่
หรือการจัดมุมนั่งทำงานที่เป็นสัดส่วนเอาไว้ให้ภายในบ้านทุกแบบเลยรองรับการทำงานที่บ้านได้ดีขึ้นนะครับรวมไปถึงแบบยุคใหม่ๆบางคนชอบทำอาหารที่บ้านอยากจะมีมุมแบบถ่าย
ครับ อ่า
vlog ถ่ายแบบคลิปสั้นทำอาหารอะไรเงี้ยแบบสวยๆอ่ะบ้านโครงการนี้เขาให้เป็นแบบ
เออใช่
double kitchen เลยคือมีทั้งครัวไทยมีทั้งครัวฝรั่งที่ทำ
อ่า
pantry ครัวมาให้เรียบร้อยเลยอันนี้เป็นแค่
ครับ
spoil สั้นๆแล้วกันสักสามจุดเดี๋ยวพาไปดูในบ้านกันอีกทีหนึ่งครับ
อันนี้แค่ spoil นะ
เรามาเข้าประเด็นสำคัญของคลิปนี้กันเลยดีกว่านะครับคือเรื่องของบ้านตัวอย่างสร้างใหม่พร้อมขายหลายคนได้ยินแล้วอาจจะยังนึกไม่ออกว่าคืออะไรเหมือนบ้านตัวอย่างทั่วไปที่เราคุ้นเคยกันหรือเปล่านะครับคำตอบคือไม่เหมือนนะ
ครับ อืม ใช่ อ่า
คือบ้านตัวอย่างทั่วๆไปเนี่ยคือจะเป็นบ้านที่โครงการเขาสร้างขึ้นมาแล้วก็มีการตกแต่งเฟอร์นิเจอร์ภายในให้เห็นเป็นไอเดียนะครับอาจจะมีเฟอร์นิเจอร์หลายๆชิ้นเลยที่เป็นแค่
ครับ
mock up อะทำมาเพื่อความสวยงามเป็นหลักนะครับ
อ่าครับผม
เรียกได้ว่าเป็นแค่ไอเดียให้เราพอจะดูว่าชอบบ้านหลังนี้แล้วตกแต่งเป็นยังไงแต่เวลาจะซื้อจริงๆอ่ะก็อาจจะไปซื้อบ้านเปล่าเพื่อที่ตกแต่งเองซะมากกว่าแต่ว่าบ้านตัวอย่างสร้างใหม่พร้อมขายจาก
อืม เป็นบ้านเปล่า
Land and House เนี่ยเขาตั้งใจจะขายบ้านพร้อมเฟอร์นิเจอร์เลย
อ่า
ก็เรียกว่าเฟอร์นิเจอร์ทุกชิ้นนะครับเขาจะเน้นการใช้งานได้จริงนะครับแล้วก็เราจะได้ของทุกอย่างที่ตาเห็นนะครับตั้งแต่เฟอร์นิเจอร์ชิ้นเล็กชิ้นน้อย
ครับ
prop ตกแต่งไปจนถึงเครื่องใช้ไฟฟ้าชิ้นใหญ่ๆเลยเรียกได้ว่าไม่ต้องเสียเวลาแต่งบ้านแล้วแล้วก็สามารถขนเสื้อผ้าเข้ามาปุ๊บก็อยู่บ้านนี้อยู่อาศัยจริงๆได้เลยนะฮะ
ครับผม อ่า อยู่ได้เลย ใช่แล้วก็ไม่ใช่ทุกคนนะฮะที่สามารถเข้ามาดูบ้านตัวอย่างสร้างใหม่พร้อมขายได้ทุกแบบละกันนะครับคือจริงๆแล้วเนี่ยทางผู้ซื้อเนี่ยอาจจะต้องบอกความต้องการกับทางเซลล์ก่อนว่า
อืม ครับ
เราอาจจะอยากได้พื้นที่ดินเยอะหน่อยอยากได้ฟังก์ชันเยอะหน่อยอยากได้ที่จอดรถเยอะประมาณนึงแล้วทางเซลล์อ่ะเขาจะเป็นคนที่
อ่า
matching ความต้องการของลูกค้า
อืม
มาเจอบ้านหลังที่เขาต้องการ
เราต้องเป็นคนที่อยากได้บ้านพร้อมตกแต่งด้วยอ่ะ
อ่าอยากได้บ้านพร้อมตกแต่งด้วยนะฮะทีนี้พอเขาทำกระบวนการแบบนี้แล้วเนี่ยบ้านหลังอื่นๆเนี่ยก็จะเกิดการที่ไม่ได้เข้ามาดูเยอะมากจนเกินไป
อืม อืม อ่า
ทำให้บ้านตัวอย่างสร้างใหม่พร้อมขายหลังอื่นๆเนี่ยก็จะดูสดใหม่อยู่ตลอดเวลานะฮะ
ครับผม
สาเหตุที่ทาง Land and House เนี่ยมีการทำบ้านตัวอย่างสร้างใหม่พร้อมขายแบบนี้เพราะว่า
อืม
เขามีการเก็บ feedback จากโครงการก่อนๆมาว่าจริงๆแล้วการตกแต่งบ้านน่ะ
อืม
มันเสียเวลาชีวิตพอสมควรเหมือนกันนะเราจะต้องเข้ามาเฝ้าช่างเฝ้าบ้านติดต่อคิดว่าจะวางแบบตกแต่งเฟอร์นิเจอร์ตรงไหน
ใช่ อืม ครับ
process นี้บางคนไหลไปจนถึงหนึ่งปีก็มีนะฮะเพราะฉะนั้นทาง Land and House เขาก็เลยทำบ้านตัวอย่างสร้างใหม่พร้อมขายมาสำหรับคนที่อยากจะประหยัดเวลาชีวิตเอาไปใช้ทำอย่างอื่น
อืม อ๋อ ครับ
เอาไป productivity ใช้ชีวิตนอกบ้านไปอยู่กับลูกนั่นเองนะฮะก็เลยมี product นี้เกิดขึ้นมาครับ
อ่าแล้ว product เนี้ยมีจำนวนไม่เยอะด้วยนะพี่ปั้นคือในโครงการเนี่ยจะมีอยู่แค่ประมาณ
อ่า
สิบเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนยูนิตทั้งหมดเท่านั้นเองนะฮะแล้วเขาก็มีแบบบ้านให้เลือกอยู่สามแบบด้วยกันนะครับ
ครับ ครับ
แบบแรกชื่อว่าพรีเมียร์ครับอยู่บนที่ดินเริ่มต้นเจ็ดสิบหกตารางวาพื้นที่ใช้สอยสองร้อยสี่สิบตารางเมตรฟังก์ชันสี่ห้องนอนห้าห้องน้ำสามที่จอดรถครับแบบถัดมาชื่อว่า Elite ครับอยู่บนที่ดินเริ่มต้นแปดสิบสี่ตารางวาพื้นที่ใช้สอยสองร้ ร้อยแปดสิบสาม ตารางเมตร ฟังก์ชัน สี่ ห้องนอน ห้า ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องแม่บ้าน สี่ ที่จอดรถครับ และสุดท้ายครับแบบ Glorious อยู่บนที่ดินเริ่มต้น หนึ่งร้อยหก ตารางวา พื้นที่ใช้สอย สามร้อยยี่สิบห้า ตารางเมตร ฟังก์ชัน สี่ ห้องนอน ห้า ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องแม่บ้าน สี่ ที่จอดรถ โดยแบบบ้านที่ชื่อว่า Glorious นี้นะครับจะเป็นบ้านตัวอย่างสร้างใหม่พร้อมขายที่เราจะพาไปดูกันในวันนี้ เขาจะตกแต่งออกมาเป็นยังไงเนี่ยเข้าไปดูกันเลยครับ
ตอนนี้เราก็อยู่ด้านในบ้านตัวอย่างสร้างใหม่พร้อมขายแล้วนะครับต้องบอกทุกคนอีกครั้งหนึ่งว่าจริงๆแล้วบ้านตัวอย่างสร้างใหม่พร้อมขายแต่ละหลังอ่ะ
ครับ อืม
เฟอร์นิเจอร์ built-in เฟอร์นิเจอร์ลอยตัว prop ตกแต่งโทนสีไม่เหมือนกันด้วยอ่า
อ่า คืออย่างเมื่อกี้เนี่ยผมไปอีกหลังหนึ่งมา คือ type เดียวกันเลยนะ
ครับ
เขาก็จะเป็นคนละโทนสีกันกับบ้านตัวนี้ ก็จะเป็นโทนสีที่ดูเข้มขึ้นดูแบบขรึมมากขึ้นนะครับ
อืม
อันนี้เราก็สามารถที่จะเลือกดูตามความชอบของเราได้ด้วย คือต้องบอกว่าฟังก์ชันอ่ะจะคล้ายๆกัน
อืม
แต่ detail ของเฟอร์นิเจอร์ที่เอามาลงอ่ะก็จะไม่ได้เหมือนกันซะทีเดียว
อ่า
อย่างหลังเนี้ยจะเน้นโทนสีสว่างสว่างสีเบจสีขาวหรือสีทองที่ดูหรูๆหน่อย
สว่างสว่าง แล้วก็ย้ำอีกครั้งได้ทุกอย่างที่ตาเห็นแบบนี้เลยนะ
ใช่
ทีนี้เรามาดูฟังก์ชันกันบ้างเริ่มแต่ตรงประตูทางเข้าด้านหน้าบ้านกันนะฮะตรงนี้เราจะมีเฟอร์นิเจอร์ชิ้นแรกที่เราได้ก็คือชั้นวางของ
อืม อ่า
อาอาจจะวางพวกแว่นกันแดด accessory เล็กๆน้อยตรงนี้ได้แล้วก็ตรงนี้เป็น welcome foyer ที่มีพื้นที่ double volume ไปเชื่อมกับโถงทางเดินชั้นสองด้วยนะฮะถัดมาเดี๋ยวพามาดูอีกฟังก์ชันหนึ่งอยู่ทางซ้ายมือเราก็คือ
อืม ตรงนี้ครับ
working space
อ่า
ทุกคนบ้านทุกๆแบบในโครงการเนี่ยเขาตั้งใจจะออกแบบให้มีพื้นที่ทำงานนะฮะอย่างตัวบ้านไทยเนี่ยจะมาอยู่ตรงตำแหน่งนี้
ครับ อืม
เฟอร์นิเจอร์ที่เขาให้มาก็คือเป็นชุดโต๊ะทำงานเป็นโต๊ะกระจกแบบนี้นะฮะแล้วก็จะมีพวกงานตกแต่งทั้งโคมไฟ
ครับผม อืม อืม
ภาพวาดงานประติมากรรมต่างๆให้ตรงเนี้ย
นี่ชั้นวางของตรงนู้นด้วย
ชั้นวางของตรงเนี้ยของจริงเดี๋ยวพอเราใช้ชีวิตอะมันจะอาจจะเป็นชั้นวางเอกสารอะไรพวกนี้ต่างๆตรงนี้ได้อย่างผนังนี้ด้วยเก้ง
เออ อืม ครับ อ๋อ มีที่เก็บของเพิ่ม
ไม่ใช่ผนังเรียบๆนะมันคือตู้เก็บของที่เขา built-in มาให้เรียบร้อยแล้วพวกเก็บของอะไรต่างๆที่เราไม่อยากจะแบบให้มันเห็นนะในตู้ได้
อืม ผมว่าสิ่งที่ทำให้พื้นที่ตรงนี้สวยมากขึ้นอีกคือเรื่องของ detail lighting ต่างๆอ่ะเขามีทั้งไฟที่ซ่อนตามชั้นวางของนะครับ
อ่ะ
หรือว่าโคมไฟที่ใส่เพิ่มขึ้นมาให้บรรยากาศดูสว่างขึ้นอืม
อืม จริงๆแล้วถ้าเป็นบ้านพี่เนี่ยพี่อาจจะย้ายโต๊ะตรงนี้ไปใกล้หน้าต่างนะเวลาเราทำงานนานๆเมื่อยสายตาใช่ปะ
อ่า มองสวน
มองสวนไปด้วยก็ได้อ่าฮะส่วนอีกอย่างหนึ่งก็คือตรงนี้ห้องด้านล่างครับจะบอกว่าตัวเนี้ยจริงๆแล้วอ่ะถ้าตาม
อืมครับ
layout ปกติของเขาอ่ะมันจะเป็นห้องนอนชั้นล่างที่มีห้องน้ำในตัว
อืม
แต่ในบ้านตัว type เนี่ยเขาตกแต่งมาเป็นแบบ mini home theater
เออ
คือเราแบบมานั่งดูหนังกันประมาณสักสี่คนได้เนี่ยมีทีวีติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้ว
ครับ อืม
ห้องมันก็เลยออกมาดูมืดๆนิดนึง
อ่า
แต่จริงๆแล้วอ่ะการ built-in ของเขาอ่ะตำแหน่งมันเก้ง
ไหน
เราสามารถเปิด
อ๋อมีมีหน้าต่างเหรอครับ
อ่ะเป็นบานเลื่อนที่ผนังอ่า เวลาเราต้องการแสงธรรมชาติที่ไม่ได้เป็น
อ๋อนี่
home theater
ครับ
เราก็เปิดรับแสงรับลมตรงนี้ได้ด้วยนะฮะ
อืมคืออันเนี้ยฟังก์ชันเป็นห้องดูทีวีแต่หลังนู้นแต่งเป็นห้องนอนนะก็จะไม่เหมือนกันด้วย
ห้องดูทีวี ห้องนอน วางเตียง queen size ด้วย ถ้าพาคุณพ่อคุณแม่มาอยู่ก็อยู่ห้องนี้ได้เลย แล้วก็จะมีห้องน้ำให้ใช้สะดวกสบายได้เลยครับ
ครับ ย้อนกลับมาครับภายในบ้านตรงกลางๆบ้านตรงนี้นะครับจะได้เป็นโต๊ะกินข้าวไซส์ประมาณหกที่นั่ง
ครับผม อ่า
นะฮะแล้วก็ติดโคมไฟสวยๆแบบนี้มาให้เลย
เป็นโต๊ะลวดลายหินอ่อนเป็นรูปทรงวงรีด้วย
เออแล้วก็ ถ้วยชามแก้วต่างๆ prop ทุกอย่างได้แบบนี้เลยแล้วตำแหน่งของโคมไฟที่อยู่ตรงกลางแบบนี้ผมว่าเป็นจุดที่ดีนะเพราะว่าเราเปิดประตูเข้ามาปุ๊บเราจะเห็นโคมไฟสวยๆตรงนี้นะครับแล้วก็ตำแหน่งของโต๊ะกินข้าวก็วางได้เหมาะสมเพราะว่า
อืม อ่า ครับ อืม
จะอยู่ใกล้กับช่องแสงขนาดใหญ่ฝั่งด้านหลังบ้านซึ่งก็เออเป็นส่วนของเราเองแล้วประตูไซส์ใหญ่มากนะพี่ปั้น
โอ้โหประตู ไซส์ใหญ่มาก คือสามบานใช่ไหมแล้วก็มีมุ้งลวดให้ด้วยนะเนี่ย
อืม ใช่เวลาแบบวันไหนอากาศดีๆเราเปิดประตูทิ้งไว้ปิดมุ้งลวดจะได้กันยุงกันอะไรได้ฝั่งนี้บ้างฝั่งนี้จะเป็นพื้นที่นั่งเล่นขนาดใหญ่เลยนี่ได้ชุดโซฟายาวๆนั่งสามคนสบายๆกว้างๆนะครับมีโต๊ะกลางตรงนี้นะครับ
อืม อ่า ครับ อืม
ฝั่งตรงข้ามที่เห็นเป็นผนังตรงนี้นะครับเขาก็จะทำเป็น built-in นะเก็บของต่างๆได้เยอะมาก
อืม
รวมถึงทีวีจอใหญ่ก็ได้เหมือนกันพื้นที่ตรงนี้ค่อนข้างเป็นสัดส่วนอยู่ทางฝั่งด้านหลังบ้านทำให้ได้เรื่องของมุมมองที่เป็นส่วนตัวด้วยคนผ่านไปผ่านมาหน้าบ้านก็มองไม่เห็นพื้นที่ตรงนี้นะครับแต่เราอยู่ในบ้านอ่ะเราเห็นสวนของเราได้นะเพราะฝั่งนี้จะมีประตูครับเป็นประตูกระจกบานเลื่อนนะฮะ
ใช่ อ่า
เปิดเชื่อมโยงกับสวนข้างบ้านได้
ครับ
อย่างที่พี่ปั้นบอกไปตอนแรกอะว่าสวนของ Land House เนี่ยนะครับเขาจะมีการจัดไว้ให้เป็นมาตรฐานอยู่แล้วแต่ถ้าเป็นบ้านตัวอย่างสร้างใหม่พร้อมขายเนี่ยเขาทำเพิ่มให้อีกนี่เขาทำเป็นพวก
อืม อ่า
hardscape เพิ่มเติมด้านนอกเห็นไหมพวกพื้นต่างๆเนี่ยได้แบบนี้เลยนะครับเป็นพื้นที่ปูเป็นกระเบื้องลายไม้ก็คือจะได้อยู่ภายนอกได้ทนแดดทนฝนมีพวก water feature พื้นที่นั่งเล่นตรงนั้นมีเหมือนเคาน์เตอร์ที่ทำเป็นเหมือน
อืม
sink เล็กๆอ่ะเผื่อ
มันเหมือนเป็นโซนแบบไปปาร์ตี้ไหมปิ้งย่างบาร์บีคิว
อ่าเป็นปิ้งย่างบาร์บีคิวในสวนภายในบ้านของเราได้เลยครับ
ย้อนกลับเข้ามาดูด้านในตัวบ้านกันบ้างครับเมื่อกี้ยังไม่ได้บอกทุกคนเลยว่าจริงๆแล้วบนฝ้าเราก็มี
อืม
detail รายละเอียดด้วยนะจริงๆแล้วบ้านในตัวอย่างสร้างใหม่พร้อมขายอ่ะเขามีการ
อืม อืม
drop ฝ้าด้วย
อ๋อ
หลักๆจะมีอยู่สองส่วน ส่วนแรกก็คือมีการ drop ฝ้าซ่อนรางม่านไว้ให้นะครับแล้วก็มีการติดตั้งม่านทึบกับม่านโปร่งมาให้ด้วยนะฮะส่วนที่สองคือ
อืม ครับ
drop ฝ้าซ่อนพวกไฟต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นไฟดาวไลท์หรือว่าไฟหลืบ
ใช่ อ๋อฮะ
เพราะว่าเขาต้องการให้ตัวบ้านเนี่ยมันมี lighting ที่มีลูกเล่นเพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะครับ
ครับ
แล้วก็ด้านบนจะมีช่องอากาศเหมือนกัน ใครคุ้นชินกับโครงการของ
อืม
Land and House เราบอกไปหลายโครงการแล้ว
อืม
เขามีระบบจัดการคุณภาพอากาศที่ชื่อว่า Air Plus Square นั่นเอง อีกอย่างหนึ่งคือ
แอร์เออ
แอร์เออจะบอกว่าการติดแอร์ในบ้านหลังใหญ่ๆเป็นเรื่องที่ปวดหัวมากๆ เพราะว่าเราจะต้องมาคิดว่ามันจะอยู่ตรงไหนดี
อืม ใช่
วางท่อตรงไหนดี ติดคอมเพรสเซอร์แอร์ตรงไหนดี
อืม
บ้านหลังนี้ติดตั้งแอร์มาให้ทั้งหลังเลย
เออก็คือพร้อมอยู่เลยอ่ะนะอืม
ใช่มีทุกฟังก์ชันทุกห้องเลยนะแต่ว่าอย่างจุดที่เป็นจุดใหญ่ๆ
ครับ
อย่างโถงรวมตรงเนี้ยเขาจะมีการใส่เป็นแอร์ cassette type สี่ทิศทางมาให้สองตัว หรือว่าอย่างโถงชั้นสอง
อืม
ห้องนอน master ก็เป็น cassette type เช่นเดียวกัน
ครับ อืม อืม
ส่วนอื่นก็จะเป็น wall type นั่นเองครับ เรามาดูฟังก์ชันกันต่อบ้าง อ่ะ ถัดไปจากโซนกินข้าวก็จะเป็นครัวแล้ว
อ่าอันนี้จะเป็นครัวแบบฝรั่งนะ
อ่า ครัวฝรั่งครัวเปิด อย่างฝั่งด้านหลังผมอ่ะ
เออ
นี่เขาเตรียมไว้ให้เลย เป็น pantry ที่มี ซิงค์ล้างจาน
อ่าครับ
สายพ่อบ้านอย่างเราก็ทำครัวอะไรเสร็จตรงนี้มาล้างตรงนี้
เนี่ย ล้างจานไปก็มองวิวหลังบ้านไปเออ
มองส่วนหลังบ้านไปว่าเดี๋ยวต้องไปซักผ้าต่อ
แต่ซักผ้าก็รดน้ำต้นไม้ด้วยนะ
<laughs> ถูกต้องงานเยอะจังเลยนะ
นี่ ไม่ได้ไม่ได้แค่นี้มีฝั่งนี้อีกอันนี้ฝั่งนี้ใหญ่เลยนะครับเรียกว่าเป็นครัวฝรั่งที่ไซส์ค่อนข้างใหญ่นะเมื่อเทียบกับครัวฝรั่งอื่นๆที่เรามักจะไปเจอกันอาจจะเล็กลงกว่านี้แต่เนี่ยผมว่ามาช่วยกันทำงานสองคนสามคนได้สบายเลยนะครับแล้วก็ข้างๆกันตรงนี้เขาจะมีการบิ้วเป็นบานตู้ที่เป็นแบบกระจกอะนะฮะสีทองๆหน่อยนะครับด้านในเนี่ยก็จะเป็นพวกงานระบบไฟแล้วก็เก็บของเก็บของอะไรเพิ่มเติมได้นะครับ
ครับผม อืม อ่า อืม ครับ อืม
ส่วนของเคาน์เตอร์ตรงนี้จะแตกต่างจากบ้าน standard ด้วยนะอย่างเช่นพวกวัสดุต่างๆอ่ะอันเนี้ยของบ้าน standard เขาจะเป็นเหมือนกระเบื้องแผ่นใหญ่ๆแต่อันนี้เขาทำเป็นเหมือนหินธรรมชาติเลยโทนสีก็จะเข้ากับสไตล์การตกแต่งตัวบ้านนะครับ
ครับ หินธรรมชาติเนาะ เก้งมีนี่ด้วย
นี่ wireless charger ลองซิติดไหม
ไวเลสชาร์จ <laughs> ติดสินี่โอ้
ติดติดเมื่อกี้ผมลองแล้วเนี่ย
นี่
สามารถชาร์จโทรศัพท์อะไรตรงนี้ได้
ครับ
แล้วก็มีพื้นที่เก็บของเยอะทั้งด้านล่างด้านบนนะครับส่วนเครื่องใช้ไฟฟ้านะเราก็ได้อย่างที่เห็นเลยครับ
อืม
เตานี้เป็นเตาไฟฟ้าแบบสี่หัวของเทก้าแล้วก็
ครับ ไมโครเวฟอืม
ไมโครเวฟอยู่ด้านล่างก็ใส่ไว้ให้แล้วก็ได้ตู้เย็นตรงนี้ด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นครัวฝรั่งเป็นครัวแบบ
ไซส์ใหญ่
pantry แบบครัวเปิดนะครับแต่ถ้าอยากทำอาหารจริงจังส่วนของครัวไทยด้านในอยู่ถัดเข้าไปมีประตูตรงนี้
อืม อืม
เลื่อนมาเปิดปิดได้นะครับกลิ่นควันต่างๆจะได้ไม่ฟุ้งกระจายซึ่งสเปคของของที่ได้จะเหมือนบ้าน
อ่า
standard หรือบ้านมาตรฐานเลยเขาจะมีทั้งโซนที่เป็นบิวเคาน์เตอร์ครัวนะครับกับส่วนของซักล้างที่สามารถแขวนเสื้อผ้าเก็บของอะไรต่างๆได้แล้วก็สำหรับห้อง
อืม
maid หรือห้องแม่บ้านเนี่ยเขาก็จะให้เป็นห้องเปล่าๆนะเผื่อว่าบางบ้านอาจจะไม่ได้มี maid มาอยู่ประจำก็อาจจะปรับเปลี่ยนเป็นฟังก์ชันอื่นๆได้ครับ
อืม ตำแหน่งบันไดของบ้านหลังนี้นะฮะจะอยู่ฝั่งด้านหน้าบ้านนะฮะซึ่งผมชอบบรรยากาศตรงบริเวณชานพักนี้มากๆเลยก็คือเราจะได้ช่องแสงขนาดใหญ่ฝั่งด้านหน้าบ้านที่มันจะมีระเบียงและเป็น pocket garden นะที่เป็น buffer ระหว่างหน้าบ้านอยู่แต่เดี๋ยวค่อยไปพูดฟังก์ชันระเบียงอีกทีหนึ่งนะฮะแล้วก็บริเวณบันไดนะฮะเขาจะให้เราจับกันตกเป็นกระจกนิรภัยแบบนี้มาให้ด้วยรวมถึงพื้นทั้งบันไดแล้วก็พื้นชั้นบนน่ะจะเป็นพื้น เอส พี ซี ลวดลายไม้ธรรมชาตินะครับที่ชั้นสองอาจจะมีทั้งหมดสามห้องนอนนะครับแต่ก่อนไปดูห้องนอนเนี่ยผมพามาดูฟังก์ชันนี้ก่อนก็คือ Family Area ครับ
อ่าโซนนี้บรรยากาศดีเลยอ่ะมานั่งเล่นตรงนี้แล้วก็เห็นสวนด้านล่าง
ตาลอยๆนะเนี่ย
จะหลับแล้ว
<laughs> ก็คือเราได้เฟอร์นิเจอร์แบบนี้ด้วยนะทุกคนเป็นมุมที่สมาชิกในครอบครัวสามารถมานั่งดูทีวีก่อนแยกย้ายเข้าห้องนอนได้
ครับ
เพราะว่าติดทีวีมาให้เรียบร้อยแล้ว ข้างๆก็สามารถวางของสะสมได้ แล้วก็ตำแหน่ง
อืม
Family Area ตรงนี้ผมชอบที่เขาวางต้นไม้ไว้ข้างๆด้วย อันนี้คือต้นยูงทองหรือว่าฉัตรพระอินทร์
อ๋อ
ใบมันสูงขึ้นมาที่ชั้นสองพอดีเลยนะ
อ๋อเขาปลูกอยู่ที่สวนข้างล่างแหละแต่ต้นเนี้ยสูงมากไง
ใช่ เออใบมันอยู่ที่ตรงชั้นสองพอดีก็เลยทำให้มันสามารถมานั่งดูต้นไม้เพลินๆแบบที่เมื่อกี้เก้งมานั่งรอดูได้นั่นแหละ
เออ ใช่ครับแล้วก็จากพื้นที่ตรงนี้นะครับถัดไปข้างๆจะมีห้องอีกสองห้อง
อืม สองห้อง
ห้องเนี้ยตอนแรกเกือบเดินผ่านไปแล้ว อันเนี้ยโครงการนะเขาบิ้วเป็นผนังนะครับ เป็นลายแบบนี้
อ๋อ
แล้วก็ทำประตูอ่ะให้ดูเนียนไปกับผนังเลย
เออเนียนไปเลยนะเนี่ย
พอเปิดเข้าไปเนี่ยจะเป็นห้องอเนกประสงค์ที่ชั้นสองนะครับ เราสามารถจัดเป็นห้องพระได้นะห้องนี้
จริงๆอ่ะถ้าเราไม่ใส่มือจับอ่ะมันกลายเป็นห้องลับ
อืม เออมันเป็นห้องลับได้เลยนะฮะโครงการเขาจะให้เคาน์เตอร์แบบนี้มานะครับ
<laughs> ครับผม
ก็คือเราอาจจะหาพระมาวางได้นะครับหรือจริงๆเราอาจจะปรับเปลี่ยนแบบเพิ่มตู้เพิ่มอะไรเผื่อเป็นห้องเก็บของที่แบบเป็นของสะสมอะไรของเราก็ได้นะห้องนี้
ครับ อืม อืม หรือบ้านไหนอ่ะถ้าเราไม่ได้ไหว้พระตรงนี้จะทำเป็นห้องออกกำลังกายส่วนตัวก็ได้นะ
เออก็ได้นะมีติดแอร์มาให้แบบนี้ด้วย
อืม ครับ
ส่วนอีกห้องหนึ่งห้องนี้คือห้องนอนครับอันนี้เป็นห้องนอนที่ไซส์ค่อนข้างใหญ่เลย แล้วก็
อืม
ตกแต่งมาในบรรยากาศที่แบบเคร่งขรึมหน่อย ดูเป็นโทนสีออกน้ำตาลเข้มๆเออเป็นหนังสีดำมาดูเท่ดีนะครับเตียงเนี่ยเป็นเตียงขนาดประมาณ
อ่า ผู้ชายผู้ชายนิดนึง อ่า
queen size นะครับ
queen size
มีโซฟาด้านข้างนั่งได้ด้วยนะครับ แล้วก็ตรงปลายเตียงเนี่ยเขาจะบิ้วเป็นเหมือนตู้เก็บของวางของโชว์อะไรต่างๆ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นมุมเก็บเสื้อผ้าที่อยู่ใกล้ๆกับห้องน้ำก็คือจะเป็นห้องนอนที่มีห้องน้ำภายในตัวใช้งานได้เป็นส่วนตัวอยู่แล้วและไฮไลท์เลยคือมีระเบียงครับ
ครับ ระเบียงเนี่ย
เป็นระเบียงห้องนอนที่สวยมาก
คือมันเป็นเห็นตั้งแต่ตรงโถงบันไดแล้ว
พาไปดูกัน ใช่ <laughs> เนี่ยได้ระเบียงที่ดูร่มรื่นสุดเลยนะครับ เพราะว่าระเบียงตรงนี้โครงการเนี่ยเขาจะใส่กระถางใหญ่ๆแบบนี้พร้อมกับปลูกต้นไม้ยืนต้นแบบนี้ให้เลย
ครับ อ่า
อันนี้คือต้นน้ำเต้าต้นก็จะได้ร่มเงาของต้นไม้ตรงนี้ด้วย
อ่า
ด้านหลังพี่ปันก็ปลูกต้นไม้ได้อีกแล้วก็ยังได้ความเป็นส่วนตัวจากปราสาทฝั่งหน้าบ้านตรงนี้ที่พอจะพรางสายตาจากเพื่อนบ้านได้
อ่า ครับ
อ่ามาครับ
มาครับเชิญครับส่วนอีกห้องนอนหนึ่งนะฮะอันนี้จะเป็นตำแหน่งมุมฝั่งด้านหน้าบ้านแล้วนะครับ
อ่า อ่าอยู่อีกฝั่งหนึ่งตรงนี้อ่า
อีกฝั่งหนึ่ง จะมีช่องแสงด้านหน้ากับด้านข้างเลยนะ
ครับ
แล้วเขาติดมุงลวดมาให้เลยเผื่อเราอยากจะเปิดให้ลมโฟก็มีทั้งทางลมเข้าลมออกเลยนะฮะส่วนเฟอร์นิเจอร์ที่เขาให้มาหรือว่าตกแต่งห้องเนี่ยจะเป็นโทนที่มีออกความเขียวๆนิดนึงนะ
เออ อืม เออใช่
เริ่มจากเตียงกันเลยนี่ได้เตียง queen size นะฮะมีหัวเตียงสีเขียวแบบนี้แล้วก็ตรงปลายเตียงมีชั้นวางทีวีด้วยนะฮะมีการ decorate ที่ผนังฝั่งนี้ด้วยนะเก้งอันนี้เราวางทีวีไซส์ใหญ่ๆนอนดูทีวีได้เลยนะ
ครับ อ่า อืม ครับ อืม
แต่สิ่งที่น่าสนใจคือตู้เสื้อผ้าคือ
เนี่ยได้เยอะนะให้สองฝั่งเลย
คือห้องเนี้ยเขาสูง สองจุดแปด เมตร แล้วเขา built-in น่ะ
อ๋อเรื่องความสูง
ชิดฝ้าเลยอ่ะทำให้พื้นที่
อืม
เก็บเสื้อผ้ามันก็จะสูงตามด้วย ซึ่งโซนบนๆน่ะเราอาจจะเป็นของที่นานๆที
ครับ อืม
ค่อยๆหยิบก็ได้แต่ว่าโซนด้านล่างเราก็จะเก็บเสื้อผ้าได้ค่อนข้างเยอะ
เออ
ไม่มีเพียงแค่สามหน้าบานนี้นะ
อืมมีข้างๆด้วย
มีด้านข้างตรงนี้อีก รวมๆแล้วก็จะมีตู้เสื้อผ้าให้อยู่ประมาณสักห้าหน้าบานด้วยกัน แล้วก็มีอีกหนึ่งตู้ที่เอาไว้เก็บของสะสมได้
อ่า อ่ามีทำไฟหลืบไฟซ่อนอะไรต่างๆในตู้ไว้ให้ด้วยนะครับ
อ่ะ แล้วก็ที่สำคัญในห้องนี้ก็จะมีห้องน้ำให้ใช้งานในตัวค่อนข้างสะดวกสบายด้วยนะฮะเดี๋ยวเราพาไปดู
อืม ครับ
Master Bedroom ห้องสุดท้ายกัน
อ่า
ซึ่งตำแหน่ง Master Bedroom อ่ะเขาจะอยู่ฝั่ง ด้านหลังบ้านเพราะเขาอยากให้ห้องเนี่ยมีความเป็นส่วนตัวมากหน่อย
ครับ โอ
อ่าบางทีอยู่ฝั่งด้านหน้าบ้านแบบอาจจะแบบเห็นคนผ่านไปผ่านมานิดนึง
้ แล้วก็จะเป็นห้องที่พื้นที่ใหญ่ที่สุดเลยห้องนี้อืม
ใหญ่มากนะฮะห้องนี้วางเตียง king size มาให้เรียบร้อยแล้วอันนี้เรา
เออ ผมชอบโทนสีนะ
เออโทนสีมันจะแบบครีมครีมเบจเบจสว่างสว่างใช่ไหมฝั่งด้านข้างตรงนี้ก็จะมีโต๊ะข้างหัวเตียงสองฝั่งเลยเผื่อคุณพ่อคุณแม่นอนชาร์จโทรศัพท์ก็แยกกันคนละฝั่งเลยนะ
เออสว่างสว่างอืม ครับ ใช่
ทีวีติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วครับ
โอ้โหครับ
แล้วก็จะเห็นว่าการ decorate เนี่ยในโทนสีห้องนี้อย่างที่เก้งบอกว่ามันจะเป็นแบบ
อืม
earth tone หน่อยเนาะเป็นลวดลายไม้ลวดลายหินนิดนึงนะ
อืม ครับผม
ห้องนี้มีระเบียงขนาดใหญ่ด้วยเก้ง ใหญ่ขนาดไหนโอ้
อ๋ออันนี้เป็นระเบียงที่ออกไปปุ๊บมองเห็นสวนข้างบ้านที่เป็นโซนปิกนิกอะด้านนอกเมื่อกี้นี้
ส่วนข้างบ้านของเรา อ่า ในช่วงที่เย็นๆแล้วผมคิดว่าอาจจะวางชุดโต๊ะเก้าอี้สักตัวแล้วออกไปนั่งชมสวนได้ดีเลยนะฮะ
อ่าครับผมเดี๋ยวมาดูอีกฝั่งนึงบ้างไหมตรงนี้ครับเขาจะบิวเป็นโซน walk-in closet นะครับ
อ๋อ
ก็เลยเหมือนเป็นกึ่งๆ partition น่ะกั้นพื้นที่พวกแต่งตัวอะไรตรงนี้ไว้ให้ด้วยนะครับ
อ่า เฮ้ยนี่
นี่
มีประตูกั้นด้วยนะ
อ๋อ โอ้นี่ดีนะห้องก็เป็นสัดส่วนมากขึ้นแล้วก็ด้วยความที่เขากั้นเป็นประตูกระจกแบบนี้แล้วอ่ะด้านในเขาเลยเป็นเหมือนกับพื้นที่ที่ไม่ได้มีบานตู้แล้วเป็นแบบตู้แบบบานเปลือยไปเลยหยิบเสื้อผงเสื้อผ้าอะไรได้ง่ายๆเออจะได้ไม่ร้อนนะครับตรงนี้วางโต๊ะเครื่องแป้งใกล้ๆกับช่องแสงเลยเวลาแต่งหน้าแต่งตัวจะได้ได้แสงธรรมชาติแล้วก็มีห้องน้ำในตัวอยู่แล้วครับนะฮะก็ห้องน้ำเนี่ยเขาแบบออกแบบมาแบบไม่มี
เออ ครับ อืม ครับ ที่ชอบเขามีแอร์ให้ด้วยอ่ะ <laughs> ครับผม อืม อืม
step เลยนะครับ
ครับ
มุมนี้จะเป็นมุมพวก shower ที่กั้นฉากกั้นกระจกต่างๆไว้ให้มีพื้นที่นั่งอาบน้ำได้นะครับโซนนี้ก็จะเป็นอ่างล้างหน้านะครับด้านหลังได้ช่องแสงขนาดใหญ่เลยนะมีพื้นที่ให้เราพอจะปลูกต้นไม้ได้นะครับแล้วก็ได้ความเป็นส่วนตัวจากผนังที่เป็นผนังทึบสูงขึ้นมาด้วยให้มุมนึง
นั่งอ่าง อืม อันนี้เก๋มากเลย
ที่ชอบมากเออนี่ก็เท่มากคือตัวอ่างอาบน้ำนะครับเป็นอ่างนอนแช่ได้ทั้งตัว
อืม
แล้วเวลานอนแช่เนี่ยเดี๋ยวขอทดลองสักนิดหนึ่ง
อ่าได้ได้ได้
คือนอนแช่ปุ๊บทีนี้ด้านบนครับ
ดูดาว
เขาทำเป็นแบบสกายไลท์นะเออมองเห็นแบบท้องฟ้าด้านนอกได้ด้วยฮะ
สกายไลท์ เนื้อที่ดินทั้งหมดของโครงการนี้นะฮะอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบ ไร่นะครับถือว่าค่อนข้างใหญ่ทีเดียวนะฮะแต่ว่าทางโครงการนะก็แบ่งพื้นที่ส่วนกลางมาให้ใหญ่ไม่แพ้กันนะครับเนื้อที่รวมๆของส่วนกลางอยู่ที่ประมาณ เจ็ด ไร่กว่าๆนะครับประกอบไปด้วยผืนน้ำขนาดใหญ่ด้านหน้าอาคารคลับเฮาส์ที่กั้นตรงกลางแล้วก็สวนหย่อมขนาดใหญ่อีกทีที่อยู่ด้านหลังนะฮะเดี๋ยวผมมาพูดถึงผืนน้ำขนาดใหญ่ที่อยู่ด้านหน้าก่อนนะครับข้อดีของการมีผืนน้ำแบบนี้อย่างแรกหลักๆเลยก็คือเรื่องของทัศนียภาพที่สวยงามแล้วก็ดูร่มรื่นนะครับแล้วก็ในช่วงเวลาที่ร่มๆแล้วเวลาเรามาเดินเล่นรอบๆโซนผืนน้ำตรงเนี้ยเวลาที่มีลมพัดผ่านมาเนี่ยก็จะช่วยลดอุณหภูมิรอบๆให้เป็นลมเย็นใกล้ๆตัวด้วยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเราสามารถมาวิ่งออกกำลังกายในโซนรอบๆผืนน้ำตรงนี้ก็ได้แล้วก็มีกิมมิคที่น่าสนใจคือ มีทางเดินที่ตัดผ่านกลางผืนน้ำตรงนี้ด้วยนะฮะเขาทำออกมาเป็นทางเดินที่มีความ freeform คดเคี้ยวนิดนึงนะครับ แล้วระหว่างที่เดินผ่านไปเนี่ยก็จะมีการลดระดับลงด้วยนะครับ เหมือนกับว่าระดับสายตาของเราเนี่ยจะใกล้เคียงกับผืนน้ำเพิ่มมากขึ้น และทางเดินจุดนี้นะฮะยังอยู่ใกล้ๆกับน้ำพุขนาดใหญ่ที่มาตกแต่งผืนน้ำตรงนี้ด้วยนะครับ ก็จะได้ยินเสียงน้ำช่วยผ่อนคลายบรรยากาศโดยรอบนะครับ หรือว่าถ้าเราไม่ได้มาเดินเล่นเนี่ยในโซนเนี่ยก็จะมีการลงต้นไม้ใหญ่เอาไว้เพียบเลย เราสามารถมานั่งเล่นพักผ่อนในช่วงเย็นๆก็ได้ครับ
อาคารคลับเฮาส์ของที่นี่นะครับเขาออกแบบมาเป็นอาคารสูง สอง ชั้น ดีไซน์ออกมาเป็นกล่องกระจกสี่เหลี่ยมดู modern มากเลย แล้วก็ตรงกลางเนี่ยเขาจะมีการเว้นช่องขนาดใหญ่เอาไว้ให้ลมเนี่ยสามารถที่จะพัดผ่าน flow ระหว่างตัวอาคารได้ และจะเห็นว่าเขาปลูกต้นไม้ไซส์ใหญ่เอาไว้ตรงนี้เลยนะ เวลาที่เรามาเดินเล่นหรือนั่งเล่นพักผ่อนโซนตรงกลางตรงนี้ก็จะได้ร่มเงาได้ความร่มรื่นของต้นไม้ต้นนี้ด้วย แล้วก็ด้านหน้าของผมตรงนี้นะครับคือสระว่ายน้ำครับเขาออกแบบมาเนี่ยให้ยื่นออกไปที่ผืนน้ำภายในโครงการเลย เป็นสระระบบเกลือกลางแจ้ง ความยาวของสระว่ายน้ำผู้ใหญ่ตรงนี้คือประมาณ สามสิบสาม เมตรเลยว่ายน้ำออกกำลังกายจริงจังได้เต็มที่ แล้วก็มีการแบ่งโซนจากุซี่กับโซนของสระว่ายน้ำเด็กเอาไว้ให้ด้วย ส่วนการใช้งานด้านในอาคารนะครับ อย่างแรกเลยอยากพูดถึงการจัด landscape ทางเดินต่างๆเนี่ยจะเห็นว่าเขาจะมี ramp หรือทางลาดในหลาย ๆ จุดเลย คือรองรับให้เด็ก ๆ ที่ใช้รถเข็นหรือผู้ใหญ่ที่มีวีลแชร์อะไรต่างๆเนี่ยสามารถที่จะมาใช้งานต่างๆ ในโซนนี้ได้สะดวกนะครับ ด้านหลังผมตรงเนี้ยที่ชั้นหนึ่งนี้จะมีห้องน้ำแยกชายหญิง แล้วก็ห้องน้ำสำหรับผู้ที่ใช้วีลแชร์รองรับเอาไว้ให้ แล้วถ้าขึ้นบันไดไปชั้น สอง ก็จะเป็นห้องฟิตเนสออกกำลังกาย เป็นห้องที่ติดกระจกผืนใหญ่ๆแบบ full height เลยนะครับให้เรามองวิวออกมาเห็นสระว่ายน้ำแล้วก็ผืนน้ำโซนด้านหน้าตรงนี้ได้ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งนะครับที่ชั้นสองเนี่ยนะครับจะเป็นห้องล็อบบี้ไซส์ใหญ่ๆเลยสำหรับรองรับแขก ซึ่งปัจจุบันนี้ก็จะเป็น sales gallery ของโครงการให้มาติดต่อสอบถามข้อมูลตรงนี้ได้ ส่วนที่ชั้นหนึ่งครับอันนี้จะเป็นห้อง kids room นะครับคือห้องสำหรับเด็กๆเลยนะครับด้านในเนี่ยมีพื้นที่เยอะเลยทุกคนมีพวกเครื่องเล่นอะไรต่างๆ รองรับเอาไว้ให้เผื่อสำหรับครอบครัวที่มีลูกๆเนาะเราจะได้เอาลูกๆของแต่ละบ้านเนี่ยเขามาเล่นของเล่นร่วมกันที่ห้องนี้ได้ครับแต่ว่าถ้าใครที่ไม่อยากให้ลูกอยู่แค่ในห้องแอร์อย่างเดียวครับโซนนิ่งใกล้ๆกันตรงนี้เลยนี่เจอสนามเด็กเล่นด้วยพี่ปั้น
ครับผม
พาลูกๆมาวิ่งเล่นนะครับตอนนี้
ตอนนี้ไม่เหมาะแล้วตอนนี้ตอนเที่ยงต้องตอนช่วงเย็นๆหน่อยนะฮะ
ไม่เหมาะอ่า เอาเย็นๆหน่อยก็ดีนะครับคือเรียกว่าเป็นการจัดโซนนิ่งที่อยู่ใกล้ๆกับห้อง kids room อ่ะเด็กๆเขาอยากจะเปลี่ยนบรรยากาศมาวิ่งบนสนามหญ้าอย่างเงี้ยก็จะได้มาใกล้ๆไม่ต้องเดินไกล
ครับ อ่า ส่วน พ่อแม่มาพาลูกมาเล่นห้องเนี่ยสักบ่ายสี่พอร่มๆแล้วปุ๊บออกมากลางแจ้งบ้าง
อ๋อ ออกมานี่ผมมาดูสนามเด็กเล่นกันนิดนึงคือโซนเนี้ยผมว่าเป็นโซนที่มีทั้งลานสนามหญ้าตรงกลางแล้วก็มีพวกเครื่องเล่นต่างๆรองรับเอาไว้ให้ด้วยนะครับ
อ่าแล้วรู้ไหมเมื่อกี้ตอนที่เก้งเดินเล่าคลับเฮาส์อยู่เนี่ยพี่ไปเดินสวนตรงเนี้ย
อืม อืม
จนถึงสุดปลายสวนแล้วก็กลับมาเนี่ยรู้สึกว่าอยากจะย้อนวัยไปสักยี่สิบปี
ครับ เป็นไงฮะ ได้เหงื่อเลย
<laughs> สวนใหญ่มากและยาวมากจริงๆไม่ได้มีแค่โซน
ใช่
playground ตรงนี้นะมีกิมมิคที่น่าสนใจตรงนู้นอันนั้นเขาทำเป็นเนินดินที่สูงขึ้นแล้วก็เป็นสะพานข้ามเนินไปด้วย
อืม อ๋อ โอ้ครับ
อ่าก็ถัดไปจะเป็นลานกิจกรรมโล่งๆอีกจุดหนึ่งนะครับแล้วก็ท้ายสุดของสวนเนี่ยจะเป็นลานเซิร์ฟสเก็ตแบบแนวยาวเลยให้เด็กๆเนี่ยเขาสามารถเล่นกันต่อเนื่องได้เลยครับ
อืม ครับ
และวันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณทาง Land and House ด้วยนะครับ ที่ให้พวกเราสองคนเข้ามาเจาะลึกจุดเด่นของโครงการ MANTANA Bangna km 15 แห่งนี้ครับ
ครับและถ้าไม่อยากพลาดจุดเด่นในโครงการแบบนี้นะครับก็อย่าลืมกด subscribe รายการของพวกเราทาง YouTube รวมถึงฝากติดตามพวกเราในช่องทางอื่นๆกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ The Sneak ต้องขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ